ถ้าอยากสมหวังก็คงจะต้องรอให้ใครมาทำให้ใจพองเขียนจดหมายและแนบลงในซองเพราะน้ำตาที่ไหลและหลั่งและนองหวังแต่คงไม่รอมองรูปภาพที่เราร่างคล้ายกับว่ารูปนี้ไม่สามารถเพิ่มหรือเติมโครงสร้างที่เราวาดเพราะธรรมชาติยังคงสร้างมาเพื่อเราก็ได้แต่คิดย้อนมองเธอไปไกลลิบแน่นอนผมคง snitch ที่ยอมให้เธอไปแม้ไม่ยอมข้อความสุดท้ายที่กรองเธอคงไม่เปิดและมองความรักที่เหมือนละครตัวร้ายอย่างผมต้องยอมก็เพราะว่ารักที่มีให้เธอครองทำไมในตอนอยู่เธอถึงไม่รักษาทำเหมือนว่าเป็นของที่ต้องทิ้งเวลาจะกดใช้เลยกลับมาทักหาอาจเพราะว่าที่ให้ยังไม่พอที่ผมมีแต่ใจแต่ตังไม่เคยหนาใช่เธอฮอตและมีแต่คนรอผมยังคงรอคอยความรักและหวังว่า
ขอบคุณนะที่เธอนั้น let me know มีคนที่ดีเธอไม่รักษา cuz you let me go เธอปิดประตูหัวใจของเธอแล้วทิ้งกู one man sho ไม่มีปัญญาจะรั้งเธอไว้ก็เลยต้องออกมา flow Baby let me show you 31 something ไม่ว่าฉันจะไม่ได้การ a lot of money แต่รักเธอที่สุดในใจทั้งหมดที่ฉันมีฉันที่ก็ยังมองข้ามฉันไปเลยคนดีก็เธอไม่รักเธอไม่ต้องทำเพื่อใจเพราะอันที่จริงเธอรู้อยู่แล้วเธอหลอกฉันเพื่ออะไร
ก่อนที่ฟ้าจะหมดลงและฉันยังปลดปลงกับรักที่เธอเคยให้มาและสุดท้ายต้องอดทนเมื่อรักแล้วหมดคมกับใจที่เริ่มจะด้านชาและในตอนสุดท้ายผมเองที่ต้องเจ็บเธอเลือกจะทำร้ายจนใจมันเริ่มเข็ดน้ำตาที่ไหลแต่รามยังไม่เสร็จคนต้องเก็บความรู้สึกทั้งหมดและจากไปรักไม่เหมือนกับเกมที่ชายตอบยังเชื่อตลอดรักที่ให้คือของจริงหรือว่าเธอต้องการแค่มาหลอกให้รักแล้วฟักเธอไม่รักคือเรื่องจริงถึงจะคล้องสัมผัสหรือฟิปเป็นสิบประทัดคงไม่มีทางชนะเขาอยู่ดีจดหมายสุดท้ายที่ส่งให้เธอขีดคำว่าลาก่อนและขอให้โชคดี
ขอบคุณนะที่เธอนั้น let me know มีคนที่ดีเธอไม่รักษา cuz you let me go เธอปิดประตูหัวใจของเธอแล้วทิ้งกู one man sho ไม่มีปัญญาจะรั้งเธอไว้ก็เลยต้องออกมา flow เธอคงจะไม่เข้าใจใช่ไหมที่สุดในใจคือเธอรอยยิ้มใสๆบนคราบน้ำตาที่ไหลมันเป็นเพราะเธอหรือว่าที่จริงเธอไม่เคยรัก just give a fuck oh girl และเรื่องที่เขาคงไม่มีวันที่ฉันจะเคียงข้างเธอ Oh yeah Oh, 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 baby.